ขายยังไงเนี่ย
ก็มึงเอาตังค์มากูก็ไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็นี่ไงมึงก็เอาตังค์มามึงก็เอาไข่ไป
มึงรู้เรื่องแท็กถามมันนี่
ฟองละเท่าไหร่
ฟองละ10 บาท
ถ้าซื้อฟองเดียว
ฟองเดียว10 บาท
ถ้าสองฟอง
3 ฟอง
สามฟองเท่าไหร่
3 ฟอง15
ฟองละ
ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
10 บาท
สามฟอง
15
งั้นเอาสามฟอง
3 ฟองขายหมดแล้ว3 ฟองเขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกนี่ขาย
แยกขาย
แยกขายให้ขายเป็นใบเลย
อ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่น
เป็นชุดเป็นชุด
อ๋อไอ้สามฟอง15เนี่ย หมดฮะ
ขายหมดแล้ว
ก็เหลือฟองเดียว10 บาท
เหลือฟองละ10 บาท
ทีนี้ฉันจะซื้อสามฟอง
ก็30ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ
ใส่ถุงมาใส่ถุงมา มีถุงเหรอ
มีดิสองฟองนะ สองฟองที่แกะแล้วนะ
ใส่ถุงเอ้ยไอ้นัทสองฟองพอเปล่า พอกินนะ อย่าบอกนะว่ากูต้องหิ้วถุงนี้กลับบ้าน
อ้าว ก็จะเอาไปกินที่บ้านไม่ใช่เหรอก็ก็ใส่ถุงให้ก็ดีแล้วไง
ก็ถุงเล็กมึงไม่มีได้ไงวะ
เฮ้ย
กูซื้อไข่สองใบเนี่ยกูต้องแบกภาระขนาด